สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พ่อเมืองร้อยเอ็ดนำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์ นอกเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ด เช้าวันนี้เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ดในวันหยุดราชการเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวที่ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดโดยมีนายประยูรจรเจริญผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ดมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมาก การทำบุญตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะอุ้มบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆเช่น ข้าวอาหารแห้งมาถวายพระ ซึ่งประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศลและเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยโดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกัน นับเป็นกิจกรรมที่จะช่วยขัดเกลาและพัฒนาจิตใจให้พุทธศาสนิกชนมีจิตใจมีความสุขความสงบ โดยนิมนต์พระภิกษุและสามเณรจากวัดต่างๆในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงมารับบิณฑบาตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรนอกเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำและต่อเนื่อง ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดได้จะทำโครงการทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาขึ้นระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญตักบาตรเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณ
กาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
บรรพบุรุษของพวกเรา ครูบาอาจารย์ของพวกเรา โยม สาธุชนคนดีนะผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่ความความดีทุกคนทุกท่าน ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สะติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
อันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามาส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคล วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษา
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดกำหนดการจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ตามที่จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดให้จัดงานประเพณีบุญผะเหวดเป็นงานประจำปีของจังหวัดร้อยเอ็ดสืบเนื่องติดต่อกันมาทุกปีและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นับเป็นปีที่ สามสิบสอง ของการจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาและให้ประชาชนสำนึกในคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามส่งเสริมการท่องเที่ยวพร้อมทั้งเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้ดำรงอยู่สืบไป สำหรับการจัดงานในปีนี้มีกำหนดการจัดงานระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดและเกาะกลางบึงพระลานชัย การจัดงานบุญผะเหวดนั้นสำคัญอยู่ที่การเทศน์เรื่องพระเวสสันดรชาดกหรือเทศมหาชาติมีจำนวนทั้งหมด สิบสาม กันโดยชาวอีสานมีความเชื่อว่าหากว่าได้ฟังเทศครบทั้งหมดวันเดียวและจัดเตรียมเครื่องคายได้ถูกต้องก็จะได้เกิดในศาสนาพระอริยเมตไตร แต่ถ้าหากตั้งเครื่องคายหรือเครื่องบูชาไม่ถูกต้อง จะทำให้เกิดอาเพศและสิ่งไม่ดีต่างๆตามมา จึงทำให้ทุกคนในหมู่บ้านให้ความสำคัญกับงานนี้มาก โดยมาร่วมกันทำบุญอีกประการหนึ่งคือ เพื่อระลึกถึงพระเวสสันดร พระโพธิสัตว์ ผู้บำเพ็ญเพียรบารมีชาติสุดท้ายของพระองค์ ก่อนจะเสวยชาติและตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าในภายหลัง ยกตัวอย่างกัณฑ์เทศเช่น กัณฑ์ที่หนึ่งชื่อทศพร อานิสงส์ผู้จับได้กัณฑ์ทศพร สิบเก้า คาถา ผู้นั้นจะได้รับทรัพย์สมปรารถนา ถ้าเป็นสตรีจะได้สามีเป็นที่ชอบเนื้อเจริญใจ ถ้าเป็นชายจะได้ภรรยาตามที่ประสงค์ต้องการ ถ้ามีบุตรหญิงหรือบุตรชาย ก็คาดหมายว่าเป็นคนว่านอนสอนง่าย มีรูปกายงดงาม มีความประพฤติดี กิริยาเรียบร้อยทุกประการ การที่สองชื่อหิมพานต์ อานิสงส์ผู้จับได้กันหิมพานต์หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คาถา ผู้ใดบูชากันหิมพานต์ย่อมจะได้สิ่งที่สมปรารถนาทุกประการ ครั้นตายไปจะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ก็จะเกิดในตระกูลขัตติยะ หรือตระกูลพราหมณ์ มหาศาลร่ำรวย บริบูรณ์ด้วยทรัพย์และบริวารมากมาย ประกอบด้วยสุขกายสุขสบายใจทุกอิริยาบถ
ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดขึ้น ซึ่งเป็นการจัดในรูปแบบเป็นรูปแบบ New Normal คือการเฝ้าระวัง ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมร่วมในขบวนทุกท่านนะครับ ได้อันของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
สวยครับสวยมากเลยครับ ยิ้มก็หวานครับ
ยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ ออกช่องสาม
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดปาเรไร วัดเวรุวันนะครับขอประทานอภัย ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ในปี สองพันห้าร้อย
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สองร้อยหกสิบแปด ราย ใน สิบเก้า อำเภอ รักษาหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย ยังคงรักษาพยาบาล สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย รายงานสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยหกสิบแปด ราย ป่วยสะสม หกพันห้าสิบหก ราย รักษาหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย ยังคงรักษาพยาบาล สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยอดติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่แยกรายอำเภอ ใน สิบเก้า อำเภอ จาก ยี่สิบ อำเภอดังนี้ อำเภอเกษตรวิสัย สี่สิบหก ราย เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานี สี่ ราย ศรีสะเกษ หนึ่ง ราย มหาสารคาม หนึ่ง ราย ระยอง หนึ่ง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ด ราย หมู่ที่ ห้า ตำบลน้ำอ้อม ห้า ราย ตำบลเกษตรวิสัย สอง ราย ตำบลเมืองบัว หนึ่ง ราย ตำบลกู่กาสิง สัมผัสร่วมบ้าน สอง ราย ตำบลครั่งใหญ่ สัมผัสร่วมบ้านชุมชน ห้า ราย ตำบลทุ่งทอง ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาล หนึ่ง ราย ตำบลสิงโคก อาชีพแม่ค้า ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาล สอง ราย ตำบลกู่กาสิง ทำงานหน่วยงานแห่งหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิ อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติม อำเภอจตุรพักษ์พิมาน ยี่สิบห้า ราย เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น หนึ่ง ราย สัมผัสร่วมบ้านชุมชน หก ราย ตำบลอีง่อง มาจากกรุงเทพมหานคร สอง ราย ตำบลดงแดง สัมผัสผู้ติดเชื้อสองรายตำบลป่าสังสัมผัสร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลหนองผือสัมผัสผู้ติดเชื้อห้ารายตำบลหัวช้างตรวจคัดกรอง เอ ที เค ผลบวกหนึ่งรายตำบลหนองผือตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลสองรายตำบลหัวช้างตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลห้ารายตำบลดงกลาง อำเภอเมืองร้อยเอ็ดยี่สิบสี่รายเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นหนึ่งรายนครราชสีมาหนึ่งรายสัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อสองรายนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิค สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อหนึ่งรายนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์สัมผัสผู้ติดเชื้อสามรายตำบลเหนือเมือง สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลขอนแก่นรับประทานอาหารร่วมกันสัมผัสผู้ติดเชื้อห้ารายตำบลในเมือง สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านชุมชนสี่รายตำบลสีแก้วสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านสองรายตำบลหนองแก้วตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลสี่ราย ตำบลเหนือเมืองตำบลปอพานอำเภออาจสามารถยี่สิบสามรายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายขอนแก่นหนึ่งรายตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสผู้ติดเชื้อทำงานร่วมกันหนึ่งรายตำบลโพนเมืองสัมผัสผู้ติดเชื้อสิบสี่รายตำบลบ้านแจ้งสัมผัสผู้ติดเชื้อสามรายตำบลอาจสามารถสัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนหนึ่งรายตำบลหนองขามตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลหนองขาม อำเภอสุวรรณภูมิยี่สิบสองรายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครสี่รายเลยสองรายสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านห้ารายตำบลช้างเผือกตำบลทุ่งกุลาและตำบลสะคูสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านชุมชนหกรายตำบลทุ่งศรีเมืองสัมผัสผู้ติดเชื้อสองรายตำบลน้ำคำสัมผัสผู้ติดเชื้อในชุมชนสองรายตำบลห้วยหินลาดอำเภอเสลภูมิสิบเก้ารายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายสัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อแปดรายนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สัมผัสผู้ติดเชื้อในชุมชนสองรายตำบลเกาะแก้วสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านสามรายตำบลโพทองสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลขวาวสัมผัสผู้ติดเชื้อสองรายตำบลขวัญเมือง อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติมสัมผัสผู้ติดเชื้อสองรายตำบลนาเมือง อำเภอหนองฮีสิบเก้ารายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมชั้นเรียนในชุมชนสิบเจ็ดรายตำบลสาวแหสัมผัสผู้ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลหนองฮีอำเภอโพนทองสิบหกรายเดินทางมาจากต่างจังหวัดไม่ระบุจังหวัดหนึ่งรายตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านสามรายตำบลแวงและตำบลคำนาดี สัมผัสผู้ติดเชื้อที่โรงพยาบาลโพนทองสองรายตำบลโคกกกม่วงสัมผัสผู้ติดเชื้อสามรายตำบลโคกสูง สัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนหนึ่งรายตำบลโพทอง สัมผัสผู้ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลนาอุดม สัมผัสเพื่อนร่วมงานที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลสระนกแก้ว สัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนหนึ่งรายตำบลพรหมสวรรค์ ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลสองรายตำบลสระนกแก้ว ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลโพทอง อำเภอเชียงขวัญสิบสามราย นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงขวัญเจ็ดราย ทีมฟุตบอลไปแข่งฟุตบอลที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิ สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านสองรายตำบลเชียงขวัญ ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลสามรายตำบลพระธาตุ ปัจจัยเสี่ยงไปร่วมงานศพในชุมชน ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลเชียงขวัญ ทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอจังหาร อำเภอเมยวดีสิบเอ็ดราย สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านชุมชนเจ็ดรายตำบลเมยวดี สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลชมสะอาด สัมผัสผู้ติดเชื้อในชุมชนสองรายตำบลชุมพร ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลชุมพร อำเภอหนองพอกสิบเอ็ดรายเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการหนึ่งราย สัมผัสผู้ติดเชื้อสามรายตำบลหนองกุนใหญ่สองรายตำบลรอบเมืองสองรายตำบลหนองพอก ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลสองรายตำบลภูเขาทองหนึ่งรายตำบลบุงงาม อำเภอทวัดบุรีแปดรายเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามหนึ่งราย สัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลทวัดบุรีหนึ่งรายตำบลราชธานี สัมผัสในชุมชนสองรายตำบลหนองไผ่ ร่วมบ้านสองรายตำบลอุ่มเมา ตรวจคัดกรองในโรงพยาบาลก่อนเข้ารับการรักษาหนึ่งรายตำบลหนองไผ่ อำเภอโพชัยเจ็ดราย สัมผัสผู้ติดเชื้อสามรายตำบลดอนโอง ผู้สัมผัสร่วมบ้านสองรายและรับประทานอาหารร่วมกันหนึ่งราย สัมผัสผู้ติดเชื้อในชุมชนสามรายตำบลอัคคคำ สัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลคำพะอุง โรงเรียน แห่งหนึ่งในอำเภอโพชัย อำเภอทุ่งเขาหลวงเจ็ดราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครสองราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสผู้ติดเชื้อสามรายตำบลมาบ้า สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลบึงงาม ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลบึงงาม อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติม อำเภอพนมไพรหกราย สัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ติดเชื้อสองรายตำบลแสนสุขและตำบลสระแก้ว สัมผัสผู้ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลโคกสว่าง ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลสองรายตำบลโพชัยและตำบลวารีสวัสดิ์ อำเภอจังหารหกรายเดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีสองราย สมุทรปราการหนึ่งราย สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านสองรายตำบลจังหาร ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลป่าฝา อำเภอปทุมรัฐสองราย สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งราย ตำบลดอกล้ำ สัมผัสเพื่อนร่วมชั้นเรียนติดเชื้อหนึ่งราย อำเภอโพนทรายสองรายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งราย ตำบลท่าหาดยาว อำเภอศรีสมเด็จหนึ่งราย ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งราย ตรวจ เอ ที เค ผลบวก ตำบลโพไส อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติม นี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวัน พร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรี ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ